ท่านี้จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดได้ดีด้วยนะหนึ่ง สอง สาม ลงเบาๆตรงเบ้าโครงกระดูกตาและรีดสวัสดีค่ะครูธัญค่ะวันนี้ครูธัญนะคะจะมาสอนเทคนิคการลดบวมถุงใต้ตาค่ะถุงใต้ตาของคนเรานะคะมีทั้งหมดสองประเภทหนึ่งคือถุงใต้ตาแท้สองคือถุงใต้ตาเทียมถุงใต้ตาแท้ก็เกิดจากกรรมพันธุ์เนี่ยแหละค่ะที่ว่าครอบครัวเราเป็นฉะนั้นถ้าเรารู้แบบนี้แล้วนะคะเราควรที่จะต้องเพิ่มเติมบำรุงผิวบริเวณรอบดวงตาให้เป็นประจำสองเลยนะคะคือถุงใต้ตาเทียมเกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอการใช้สายตามากเกินไปโดยที่เราไม่มีการพักสายตาเลยทีนี้นะคะครูธัญจะมาสอนเทคนิคนะคะให้คุณเช็คว่าเวลาถุงใต้ตาของคุณคล้ำเนี่ยคุณรู้ไหมว่ามันมีทั้งหมดนะสามสีสีแรกเลยนะคะมันจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆซึ่งสีน้ำตาลอ่อนๆเกิดจากอะไรผิวบริเวณรอบดวงตาของเราเนี่ยเป็นผิวที่บอบบางมากๆถ้าระบบการไหลเวียนของเลือดไม่ดีนะคะถ้าเลือดไหลเวียนไม่ดีเนี่ยมันจะทำให้ออกซิเจนเนี่ยไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆไม่ได้ฉะนั้นการที่เรากดจุดจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดบริเวณช่วงนี้ได้นะคะไม่ให้เลือดเนี่ยคลั่งสองเลยนะคะถุงใต้ตาเนี่ยมันจะออกเป็นสีน้ำตาลคล้ำขึ้นมานิดนึงเกิดจากการที่เราทำความสะอาดผิวหน้าแรงมากเกินไปเช็ดเครื่องสำอางแรงมากเกินไปเพราะว่าผู้หญิงเราเนี่ยแต่งหน้าบริเวณช่วงไหนเยอะที่สุดเปลือกตาเห็นไหมคะทาตากรีดตาอายไลเนอร์เวลาเราจะเช็ดโอ้โหบางคนขยี้ขยี้ขยี้แรงมากเลยนะคะมันก็ทำให้กระตุ้นการเกิดเม็ดสีผิวเมลานินได้ทำให้สีตรงนี้ค่ะคล้ำมากขึ้นนะคะสามนะคะก็คืออายุที่เยอะมากขึ้นความหย่อนคล้อยของผิวบริเวณรอบดวงตาอันนี้จะเป็นสีน้ำตาลเข้มมันจะเป็นพับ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 แล้วก็รอยคล้ำบริเวณตรงช่วงนี้จะหนักขึ้นเพราะว่าเบ้าโครงกระดูกตาของเราตรงนี้เนี่ยค่ะพออายุที่เยอะมากขึ้นเบ้าโครงกระดูกตาจะลึกนะคะมันก็ทำให้สีตรงนี้ชัดมากขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำความสะอาดผิวหน้าคุณธัญแถมให้อีกนิดนึงนะคะถูวนเบาๆไม่แรงมากเกินไปนะคะถ้าคุณถูแรงมันจะทำให้เกิดริ้วรอยได้แบบนี้ฉะนั้นนะคะถูวนเบาๆในผิวบริเวณรอบดวงตานะคะแล้วเวลาการทาครีมบำรุงครูธัญก็จะใช้ตัวนี้ค่ะตัว Eye Gel ซึ่งออกแบบมานะคะเพื่อผิวบริเวณรอบดวงตาโดยเฉพาะนะคะ กิ้งไปบริเวณตรงช่วงนี้ก่อนนะคะตรงเบ้าโครงกระดูกตาของเรา จะไม่จิกลงไปในตานะคะกิ้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หลังจากนั้นนะคะเราใช้เจสโซเลอร์ด้ามที่เล็กๆตรงนี้นะ อ่า ถ้าให้ดีนะไปแช่ตู้เย็นก่อนนะ ลงเบาๆตรงเบ้าโครงกระดูกตาและรีด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ดึงขึ้นนะจ๊ะ เจ็ด แปด เก้า สิบ เราสามารถนะคะใช้ด้ามฝั่งที่ใหญ่ด้านนี้นะคะ นวดลงไปเบาๆบริเวณที่เปลือกตาได้ ท่านี้จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดได้ดีด้วยนะจะสบายผ่อนคลายไปได้ถึงขมับนะคะเวลาใช้สายตาหนักๆนะคะคุณสามารถที่จะผ่อนคลายผิวบริเวณรอบดวงตาคุณได้แบบนี้ได้ด้วยนะจะสบายมากเลยนวดไปเบาๆเพียงแค่นี้ค่ะคุณก็สามารถลดอาการบวมถุงใต้ตาของคุณได้แล้วนะคะและอย่าลืมที่จะดูแลผิวบริเวณรอบดวงตาของเราให้เป็นประจำสม่ำเสมอเนาะเพราะว่าผู้หญิงเราเนี่ยเราเนี่ยนะใช้ดวงตาตลอดเรากระพริบตาตลอดและแต่งหน้าเยอะมากให้ความใส่ใจสนใจด้วยนะคะเพราะเวลาที่เรามองอะไรเนี่ยคุณรู้ไหมว่าแววตาเนี่ยมันยิ้มได้เวลาที่แบบว่าตาโทรมตาอะไรมันก็ทำให้หน้าเราโทรมไปหมดเลยนะคะถ้าใครอยากสนใจเรียนนวดหน้านะคะเรียนเทคนิคการนวดหน้าไม่ว่าจะเป็นการนวดดูแลผิวหน้าตัวเองหรือสนใจผลิตภัณฑ์หรือจะเรียนนวดหน้าเป็นอาชีพหรือเรียนเป็นคุณครูนะคะก็พิมพ์คำว่าสนใจรายละเอียดขอรายละเอียดในเรื่องที่คุณต้องการได้เลยนะคะและเจอกันที่คลิปหน้านะคะฝากกดติดตามครูธัญด้วยค่ะ กด See First ไปนะคะครูธัญสอนปั้นแบรนด์